ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร เวลากามเทพ ตอนที่ สิบสาม ตอนก่อนจบ เมื่ออรชุนได้ใช้จิตวดีเป็นเครื่องมือ ด้วยการสวมรอยเป็นพ่อของเด็กในท้องของจิตวดี เพื่อตนจะได้เข้าตามเงื่อนไขตามพินัยกรรม โดยที่อรชุนบอกกับจิตวดีว่า ตนจะไม่ทำร้ายชู้รักของจิตวดี ถ้าเธอยอมทำตามที่เขาบอก จิตวดีจำใจต้องทำตามแผนของอรชุน เพื่อให้สรุตปลอดภัย หลังจากที่ไทม์และแดนได้รู้ว่า คีย์การ์ดนั้นเป็นของเจน แดนก็พยายามบอกไทม์ให้ใจเย็นๆ และตนจะเรียกมาสอบสวน และทำตามขั้นตอน ทำให้ไทม์นั้นแค้นใจเชนมาก วันต่อมา อรชุนก็ใช้อำนาจที่ได้มา เล่นงานไทม์ด้วยการไล่ไทม์ออกจากบริษัท ไทม์ที่โมโหมากจึงต่อยนายอรชุนเข้าอย่างแรง อรชุนด่าว่าไทม์และให้รปภมาไล่ไทม์ออกไป เมื่ออรชุนกำจัดไทม์ออกจากบริษัทได้แล้ว อรชุนก็เหมือนคนที่บ้าอำนาจ เขาสมหวังที่ได้ทางบริษัท ตำแหน่ง ซี อี โอ ก็ตกเป็นของเขา ต่อมาอรชุนก็ไปเยี่ยมคุณย่าที่โรงพยาบาล อรชุนพูดพล่ามพรรณนาต่างๆ เพราะอรชุนรู้ดีว่า คุณย่ารักหลานคนนี้มากกว่าหลานคนอื่นอยู่แล้ว แล้วอรชุนก็พูดกับคุณย่าว่า สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ต้องตกเป็นของเขา แล้วอรชุนก็ก้มลงจูบที่หน้าของคุณย่า แล้วก็พูดกับคุณย่าอีกว่า หลับให้สบายนะครับคุณย่า เมื่อถึงวันเผาศพของทัศน์ วรังคณา และอรชุน ก็มาร่วมงานด้วย วรังคณาที่สะใจ ที่ตนได้เอาชนะยาดาได้ จึงพูดใส่ยาดาว่าอรชุนได้ครอบครองเมธีกรุ๊ปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ยาดาเสียใจมากจึงอาละวาดใส่วรังคณา เพราะยาดาเข้าใจว่า คนที่ทำให้ทัศน์ต้องตาย ก็คืออรชุนนั่นเอง ยาดาโวยวาย และตะโกนว่า เอาลูกของฉันคืนมา วรังคณาที่เห็นยาดาโวยวาย คุ้มข้างเหมือนคนบ้า จึงผลักยาดาออกมา ทำที่เห็นจึงรีบพายาดากลับบ้าน ทำให้วรังคณา และอรชุนยิ้มเหยาะสะใจ เมื่อยาดากลับมาถึงบ้าน ยาดาก็อาละวาดทำลายป่าเข้าของ ตรีนุชที่เห็นก็อยากที่จะเข้าไปปลอบใจ แต่ก็กลัวว่าตัวเองยิ่งเข้าไป ยาดาก็ยิ่งจะอาละวาดเข้าไปใหญ่ ยาดามองตรีนุชด้วยความเกลียดชัง ทำที่เห็นว่าตรีนุชก็สภาพย่ำแย่ไม่แพ้กัน ทำเข้ามาปลอบใจตรีนุช และบอกว่าเขาจะคอยอยู่ใกล้ๆตรีนุช ส่วนทางมาริสาเองที่ได้รู้ข่าวว่าจิตวดีท้อง มาริสาก็เริ่มรู้ว่าตัวเองกำลังถูกอรชุนหลอกใช้ สิ่งที่ตัวเองวางแผน เพื่อจะได้มีลูกกับอรชุนนั้น กำลังพังทลาย มาริสาพยายามติดต่ออรชุน แต่อรชุนเองก็ตัดความสัมพันธ์อย่างไม่มีเยื่อใย มาริสาแค้นใจมาก จึงวางแผน โดยการที่มาริสารู้ข่าวมาว่า จิตวดีจะมาที่โรงพยาบาล มาริสาเอาเสื้อคลุมของคุณหมอมาใส่ แล้วมาริสาก็เข็นรถเข็นของจิตวดี มาด้านนอกของโรงพยาบาล เพื่อที่มาริสาเองจะเข็นรถเข็นให้จิตวดีนั้นได้แท้งลูก แต่สรุตก็เข้ามาช่วยจิตวดีได้ทันเวลา มาริสาแค้นใจอรชุนมากจึงไปหาอรชุน แล้วใช้ปืนยิงขู่อรชุน แต่มาริสานั้นก็พลาด โดนอรชุนเล่นงานกลับ ส่วนทางด้านเชนที่หนีคดี เชนก็ได้ทำร้ายป๊อป เพราะป๊อปเป็นพยานปากสำคัญ ที่จะบอกให้รู้ว่าเชนนั้นอยู่ที่ไหน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้ในละคร เวลากามเทพ ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ